สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนอ้วนมาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มากินขนมจีนซาวน้ำ ขนมจีนน้ำนัวคนอ้วน ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้าปรุงเอง มีมะนาว พริกแห้ง อ่า ข้าวคั่ว สตอ ผักดอง มะเขือ อ่า ชะอม ยอดกระถิน มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินกับคนอ้วนเด้อ ยั่วๆเด้อจ้าเด้อ นี่คนอ้วนใส่หมดเลยเด้อ คนอ้วนใส่หมดเลยแหละ น้ำนัว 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 ยั่วๆ ขนมจีนคนอ้วนเด้อจ้าเด้อ มาจ้า เชิญมากินได้เลยจ้า อืม คือสินัวค่ะ อืม มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อจ้าเด้อ แล้วก็บีบมะนาว สูตรคนอ้วนจะบีบมะนาวด้วยจ้า น้ำนัวปรุงแล้ว ปลาร้าน้ำนัวปรุงแล้วเรียบร้อย อืม น้ำลายไหล ยังไม่ทันได้กิน น้ำลายไหล แซ่บๆยั่วๆ ทำทีไรก็แซ่บยำนั้นของแซ่บๆของเราๆ อาหารบ้านๆ กินยำใดก็แซ่บยำนั้น มาเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆเด้อ กินน้ำคนอ้วนเด้อจ้าเด้อ โอ้ยทำลายแตก เนี่ยยังไม่ทันได้กินได้เลยเด้อ น้ำลายแตก น้ำลายแตกเด้อ อื้อหือ นัวคัก กินน้ำกันเด้อจ้ะ เห็นแล้วมันยั่ว เห็นเขากินแล้วมันยั่ว อืม แซ่บคัก เฮ็ดเอง เฮ็ดเองปรุงเอง สิเอาแซ่บส่ำใดเนาะ ใส่ไปโลด สะตอ สะตอ นัวคัก ขนมจีนน้ำนัวนัวคัก นัวคักอีหลี อืม ชะอม วันเด็ดแล้ว กฐินหน้าบ้าน ยอดกฐินข้างทาง ขนมจีนน้ำนัวคนอ้วน แบบนี้ ยั่วๆ เข้ามาชมคลิปคนอ้วนแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้คนอ้วนด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แซ่บนัว ปลาร้านัวคนอ้วน ขนมจีนคนอ้วน ทำกินจ้ะ อืม ครับ สามรส แซ่บหลาย อาหารบ้านๆ แซ่บยั่ว อืม อืมแซ่บ อืม แซ่บหลาย เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเอาของแซ่บๆมาให้กินใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย